เคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กอายุ 6 ปีถึงให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าของเล่น วัยนี้คือช่วงเวลาพิเศษที่ทักษะทางสังคมกำลังพัฒนาอย่างโดดเด่น จากการวิจัยพบว่าช่วงอายุนี้เป็นเวลาที่เด็กเริ่มรับรู้และเรียนรู้กฎระเบียบทางสังคม และเจรจาความต้องการของตนเองกับผู้อื่น สถิติจากหน่วยงานพัฒนาการเด็กพบว่าเด็กวัย 6 ปีใช้เวลากว่า 60% ของวันในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นักจิตวิทยาพบว่าการเล่นร่วมกับเพื่อนไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความสุข แต่ยังเป็นการฝึกทักษะการแก้ไขปัญหา และการทำงานเป็นทีมอีกด้วย นอกจากนี้ทักษะการทำงานกลุ่มยังสร้างสัมพันธ์ที่มั่นคง และความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่ดีต่อโลก และการสนับสนุนในชีวิตประจำวัน โดยสรุป พัฒนาการทางสังคมในวัย 6 ปี ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กเป็นที่รักและสนุกสนาน แต่ยังเสริมสร้างคุณภาพชีวิตในอนาคต เห็นไหมว่าการเล่นกับเพื่อนไม่ใช่แค่เรื่องสนุก แต่เป็นการวางรากฐานทางสังคมที่สำคัญอย่างยิ่งสู่อนาคต